สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องมอสกันนะคะ มอสเป็นพืชที่มีขนาดเล็กที่ไม่ได้จัดว่าเป็นพืชชั้นสูงนะคะ เนื่องจากว่ามอสเนี่ยไม่มีราก ลำต้น และใบที่แท้จริงค่ะ และมอสยังจัดว่าเป็นพืชไร้ดอกอีกด้วยนะคะ เนื่องจากมอสเป็นพืชไร้ดอกจึงต้องแพร่พันธุ์ด้วยสปอร์นะคะ ส่วนที่เห็นตรงนี้ที่เป็นสีส้มๆน้ำตาลนะคะ เรียกว่าสปอร์ค่ะ การแพร่พันธุ์ด้วยสปอร์นั้นก็ต้องอาศัยลม น้ำ หรือแมลงพาไปค่ะ เพื่อขยายพันธุ์ไปยังที่ต่างๆนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ป่าก็จะมีความชุ่มชื่นมากค่ะ จะเห็นสีเขียวๆของมอสนะคะ ปกคลุมไปตามต้นไม้ โขดหิน หรือพื้นดิน ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปด้วยภาพสวยๆของมอสนะคะ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย